ความยิ่ง
อย่านะ
เดี๋ยวเมืองฉันไป
เอ้า เฮ้ยวิวคิววิวคิววิวคิวอยู่กู
เย้ เย้
เ
เจอ บัตร
จะได้เป็นบัลลิแล้ว
เฮ้ย
เอาเรื่อง
เออละเมา เออยังไม่โดนไอ้เหี้ยพอ
small bakery ตัวหนึ่ง small bakery
เนี่ยสมิธตรงนี้ สวย
สวย สวย
ตัวนี้ขายยิด
ข้างในเนี่ยหลังเคาน์เตอร์หลังเคาน์เตอร์หลัง shelf สวย ไป
กูแพนนะ
แอน
เอา
สวย
เอาไปที
อะไรวะ โดนแม่งหมดทุกคนไอ้โดนเยอะ
แม่งก็โดน ฟิวแบบไม่ดูตาม้าตาเรือเลย
ถ้ากูไม่หนีกูตายอะกูบอกเลยเมื่อกี้ ใครแม่งดูหนังโป๊เนี่ย
แม่งไป Road to go
ยี่ ทองกันทุกคนเลยว่ะ
ทองแดงไอ้
Road to copper
อยู่ข้างบนนะอยู่บนหัวมึงอะของคุณอะ ใจเย็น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  ป้างป้างมือหันซ้ายป้างมือหันซ้ายเมียหน้าเมียคุณโยงบน มันยิงไม่ได้ยิงไม่เข้าอ่ะ
ดูนะมันนะฟัง
โดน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 
เอาแล้วคนไอ้แล้วคนตายแล้ว
แล้ว
เฮ้ยข้างบน
กายล่างเลย
ไม่รู้จะมีคนฉลาดยิงตรงนั้นทิ้งปะ
มีคนอยู่ด้านล่างนะ ด้านล่าง
ไม่เชื่อ
ตรงเนี้ย ไม่เชื่อกันแล้วมึง แตกระวังหน้าต่าง
ไม่
จริงๆมันมีตัวจริงๆ กูจะโกรธทำไมล่ะโดนกูถูกทำลายตรงนั้นน่ะ
ไหน
หมอข้างหน้าหมอ
โอ้สามอัน
อะไรวะ
สวย
เฮ้ยมันเข้าไตแล้ว กินล็อกเข้าไตแล้ว เราอินใส่
ห้องเล็กเหรอ
เออมันจะเข้าทางเชื่อมเนี่ยไอ้เหี้ยทั้งหมดเลยเนี่ย
โอ้ย
ข้างบนข้างบนข้างบนระวัง เข้ามาทำครัวอะไรมอสซี่ มันได้ขาวไอ้ยมันได้เหลืองเต็มลง
แม่งเอ้ย
เนี่ยแถวเนี้ยแถวปิงสี่อ่ะ เต็มลงแถวปิง
อยู่ตรงแถวนี้ก็ได้ตรงเป็นเหล็กตรงไปดาวพอดีอ่ะอยู่ตรงใต้ปูนอ่ะ
ใช่เหรอวะอันนี้มันไม้นะเว้ย
เฮ้ยเหลืองเข้าเหลืองเข้า
สวย พี่เพียวดับ
มอสซี่มึงไม่ดูแถวบันไดขาว
ไม่รู้มันไหนจะปล่อยแม่งไปเถอะไม่ได้เหลืองไม่ได้เหลือง
สวย
One op 4 remaining. 15 seconds left.
เหลือง
Time expires in 10 seconds.
ไม่ต้องไม่ต้องรีบต้องรีบต้องรีบ
ไม่ต้องรอรอรอ
ไม่ได้นะไม่ได้ ง่ายว่ะ
โอ้ชิตมาได้แดงมาได้แดง
มัน drop ลงมาว่ะ เฮ้ยมันอยู่นี่นี่ว่ะ ดิดดิ้งรูไป บอลขึ้นไปแล้วบันได
ตัวหนึ่งเมื่อกี้ไอจุดเดิมเมื่อกี้นะ
บันไดขาวบันไดขาว ตรงนั้นแหละ
เออสวย
เออ
ไม่ตาย
บ้านไอห้องถัดไป
ตัวนึง
ไอห้องข้างหน้าห้องหน้าเออห้องนั้นแหละ
Down to one friendly.
ซ้ายปะ
สวย
You are my
เจาะได้แล้วไอ้พวกเกมมันเจาะได้แล้ว
สวยสวย
ไม่สวยไม่สวย
สี่ตัวเลยสี่ห้าตัวเลยหน้าเจาะห้าตัวหน้าเจาะ
ลงทางเลย
อ้าว
ไม่เห็นเลย
เออเออ
เอง
เอาเรื่องวิ่งตัดลายกระสุนเพื่อน
ฉลาด
What the fuck?
เข้าได้นะเนี่ยกูเข้าตรงนี้ได้นะไอ้กัน
อยู่อีกห้องอยู่อีกห้อง
อ๋อ อ๋อ
นี่นี่นี่ไอประตูไกลๆเลยประตูไกลๆอ่ะ
ฆ่ามันดิ
ประตูไกล
โอเค
เอา
อีเคบาทท็อปแปดไว้
เจไม่ยิงซ้ายกู
เย็ดเย็ด
โอ้ย
เออ ล่าสุดขวดหนึ่ง สวย
มันดูโดรนไอ้ใกล้ๆลวดอะมันกำลังเข้าไปหา น่าจะอยู่ข้างหน้าไอ้นั่นนะไอ้แลนฟอร์ด
สวยปะ
สวย
พีพีเหรอ
เออ
ไอ้บันไดห้องครัว
15 19ไป
19วิ ไม่เกี่ยวข่าว19วิ
เดี๋ยวแพลนเดี๋ยวแพลน
ลูกเกอร์ลูกเกอร์วาง
ไปต้องวิ่งไปต้องวิ่งไป
ลูกเกอร์ลูกเกอร์
ไม่สวยเท่าไหร่ โคตรไม่สวยเลย
สวย
เข้าหัวพอดี
ถ้าเกิดเป็นพี่เจนี่ถอด defuse ออกเลยนะ
ถอดก็จบไอ้ชีวิต
พ่อแม่ ข้างหลังข้างหลังมันได้มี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  เออ
อยู่ตรงนั้นกันอยู่ตรงนั้นกันสามคนแม่งกูอยู่หลังสุดมายิงกูตาย
Nobody nobody but you
ไม่มีใครเล่นตัวจอเลย
Nobody but you จิว
ได้ไปไปเลย ไอ้ควายเอ้ย
มึงแอบไปทางไหนวะ ไอ้ตรงนั้นมันที่จอวะเออ
คอนตักอะ แคสเซิล แม่งยังไม่ตายสักตัวเลย
กูออกมาแล้ว
Nobody nobody but you
5
ห้องเงินแม่งเต็ม
3 2 1 0
โว้ว เสียงแมงวันแม่งโคตรเหมือนจริงอ่ะกูยืนข้างถังขยะแมงวันเมาเมา
เบสจาก True Story
ถังขยะของแท้เลย โว้โว้ เขาผ่านอยู่กูเขาผ่านอยู่กู
แหว
ไม่โดนสักทีวะ
กูก็ลืมไปว่ามีขับคานอยู่
เขาผ่านอยู่กู โอ้ จบแล้ว โอ้ยไอ้ควายเอ้ย สวย แม่งกว่าจะได้
ยังไง ไม่ตายไม่ตายกันแก๊สเจ็ตไว้กันตายกันระเบิด
นี่ หนึ่งลุมสองรู้จักไหม กูล้อเล่น
ที่ทางขับรี
เหี้ยเลยต้องดูมุมก่อนแล้วมันหาดูสอนแล้วจะไว้เหี้ยเลยกัน
<laughs>